ฮัลโหล test test กล่าวสวัสดีนะเพื่อนๆทุกคนนะก็กลับมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะ นานๆมาทีนะสาระไม่ค่อยมีเหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็จะมาเล่นขำๆเฮฮานะฮะ จะชวนน้องมา1 ต่อ 1เฮฮาขำขัน สักหนึ่งช็อตนะฮะสำหรับวันนี้นะก็จะชวนคุณดิวมานะบอกให้แม่งมันชวนมันยัง อัพยาไม่เสร็จนะ ต้องรอเขาก่อนนะเมื่อสักครู่นี้ก็ เข้าไปสร้างห้องรอมาพักหนึ่งนะ นั่งรอมันดูดเสร็จนะแม่งก็ไม่เสร็จสักทีนะ โอเคนะวันนี้ก็จะมาลอง1 ต่อ 1ดูนะฮะแต่ขอบอกไว้ก่อนนะสู้ไม่ไหวจริงๆนะสำหรับคนนี้นะ เคยลองกันมาสัก เป็น10 รอบนะฮะก็ ไม่เคยชนะสักรอบนะเอาตรงๆนะ เขาโหดจริงนะ เนี่ยมันแบบลีลาสุดๆต้องให้อย่าสร้างเองก็ได้นะฮะ พอจะสร้างมันก็ชวนพอดีนะฮะ โอเคสำหรับสายดีดเราสู้เขาไม่ไหวจริงๆนะครับต้องสารภาพตามตรงนะเหมือนว่าแบบ
My spirit
ระดับนะฝีมือยังไม่ถึงเขานะ
is one nature.
ของเขาดีจริงนะสำหรับคนนี้นะ เมื่อสักครู่ก็ ไปเจอมาหนึ่งตานะฮะแพ้กระจุดกระจุยเลยนะ ก็ อย่างว่านะเขา เทพแล้วนะฮะ ก็ มันย้ายกิลแล้วนะฮะแต่มันยังไม่ยอมเปลี่ยนชื่อนะมันยังใช้ MT อยู่นะฮะ เดี๋ยวจะเก็บค่าลิขสิทธิ์ซะหน่อยนะฮะ ใส่กิลใหม่ไม่ยอมไม่ใช้ชื่อนะฮะ ดูแม่งขำเยาะเย้ยนะตาที่แล้วนี่แพ้แบบน่าอับอายมากนะ ผมก็ไปดันเล่นแบบทะลึ่งนะออกของเป็นออกธนูของกายภาพมานะ โอ้โหยับเลยนะ ก็มาเล่นซ้อมกันเฮฮานะปกติประจำ ก็มาซ้อมกันเป็นประจำอยู่แล้วนะ แต่ก็ไม่เคยชนะมันสักทีนะ ไม่รู้ว่าแม่งคนสูบมานี่มันเก่งทุกคนเลยหรือเปล่านะสเต็ปมันได้ตลอดนะเราแบบเหมือนว่าแพ้ทางนะ โอเคนะฮะมาเริ่มกันเลยนะถือว่าเป็นการ รีวิวไปในตัวนะก็อย่าไปซีเรียสเครียดมากมายนะ แต่เรื่องอ่อนนี่ยอมรับอ่อนจริงนะสู้ไม่ได้เลยนะ ก็มาดูนะวันนี้จะโดนสักกี่ศูนย์นะฮะ เพิ่งจะโดนมันหลอกแดกบัตรเติมเงินไปนะเมื่อ ช่วงตอนที่มันยังอยู่ในกิวนะ แม่ง มาล่อนะ ช่วงกำลังเมาๆนะแม่ง ท้าเลยนะเติม VIP นะ เป็นไงล่ะฮะ ออกไปซื้อบัตรแทบไม่ทันนะ โอเคนะฮะก็ ลุยกันเลยนะฮะ ก็ โอเคนะฮะต่อย skill หนึ่งนะฮะอย่างที่บอกนะฮะโจมตีครั้งต่อไปก็จะแรงขึ้นนะฮะ แต่ตอนนี้คงจะแรงไม่ไหวนะฮะโอ้โหแม่งเอาบิงผิดนะชีวิตเปลี่ยนทันทีนะสำหรับช็อตนี้นะ จะบิงหนีเข้าบ้านนะโอ้โหลั่นไปหน่อยนะ โอเคนะครับนึกว่าจะรอดแล้วนะ ดันกระโดดกลับมาข้างหลังอีกนะครับ นะไอ้โสดมันจะดูถูกกูเกินไปละ กูอ่อนก็จริงนะแต่กูไม่ถึงขนาด คิวไม่ได้เลยนะเว้ย ให้พี่มีที่ยืนในสังคมบ้างนะ มึงจะหยามไปหน่อยแล้ว
The enemy has fallen.
โอเคนะ พอได้กู้หน้ากู้ตามาบ้างนะปกตินี่จะฆ่าไม่ได้เลยนะ มาก็ใจเย็นๆนะ เผื่อจะมีทางสู้บ้างนะ โอเคมันอาจจะอ่อนให้เราตายใจนะอย่าเพิ่งไปหลงเชื่อกับดักมันนะ หมอนี่มันเหลี่ยมจัดนะ ไม่ ดับแรกผมว่าแม่งออกกันเวทแน่นอนนะตีไม่เข้าเลยนะสำหรับไอเทมนะ แน่นอนนะเพราะ สเต็ปการออกของของแต่ละคนนะต่างกันนะอยู่ที่ความชำนาญนะหรือว่า อยู่ที่ความ เฉลียวฉลาดของแต่ละคนนะเขาก็มีออกหมวกนะกันเวทมา1ชิ้นนะแต่ผมคิดว่าผมจะออกเป็นเจาะเกาะไปเลยนะ มันออกเกาะเราก็ออกเจาะเกาะนะ ยิ่งเล่นมานานนะยิ่ง รู้ไหวพริบนะว่าควรออกของยังไงนะ โอ้โหถอยหลังนะเดินหน้าถอยหลังตลอดนะสำหรับช่วงนี้แหลกมากนะ ไม่รู้ว่าท่านอื่นเป็นไงหรือเปล่านะครับ โอเคมาดิ นี่ไง เอาไอ้แม่อัพอันติไปทำอะไรก็ไม่รู้นะมันเป็นความเคยชินนะ โอ้โหอัพไปก็ใช้ไม่ได้นะสำหรับตัวนี้ถ้ามา1ต่อ1นะไม่ได้ใช้แน่นอนนะครับ ก็อัพ ไปแล้วนะฮะ แต่ว่ามือมันลั่นนะฮะ เอาอีกแล้ว แหลกมันชอบแหลกช่วงที่ว่าแบบ จะบวกไม่บวกเนี่ย โดนแน่นอนนะโอ้โหแม่ง ดู
Our ally has fallen.
เป็นไง เดี๋ยวก็หาว่าอ้างอีกนะหมอนี่แม่งไร้กาจนะ ต้องยอมรับสภาพนะไม่แหลกก็ตายอยู่แล้วนะสำหรับเมื่อสักครู่นะหนีไม่ทันแน่นอนนะ สดไปหน่อยนะ แน่ หมอบอก โอเคนะก็ ยอมเข้าไปนะสำหรับช็อตเมื่อสักครู่นะเรา พลาดเองนะหิวไปหน่อยนะครับ ก็สกอร์1-2แล้วนะฮะ เดี๋ยวก็จะขึ้นเรื่อยๆนะฮะ โอเคนะฮะก็เราก็ต้องยอมรับในฝีมือเรานะว่า อาจจะยังไม่ถึงเขานะก็ไปเรื่อยๆนะสัก100ตาก็จะมีชนะบ้างสักตานะ แม่งด่าครูใหญ่นะได้ทีนะ เอาดี เอาดี โอ้โหยับแน่นอนนะถ้าไม่นั่นไง
Our ally has fallen.
มัน ไม่รู้มันเป็นยังไงนะมันแรงเหลือเกินนะ โหดจริงนะสำหรับสายนี้นะสายดีดนะไม่รู้มันเก่งทุกคนเลยหรือเปล่านะ สำหรับสายนี้นะ ของเขาดีจริงนะ แม่ ดีไม่พอสดด้วยนะ โอ้ดิ ไอเราก็ห้าวนะห้าวตลอดนะสำหรับผมนะก็มาเล่นกับมันนี้ก็ เล่นแบบเฮฮานะขำขันนะ เดี๋ยวผมเล่นเสือนี่จะฮากว่านี้นะ เสือ11ตัวนะ11ชีวิตยังไม่พอนะ ก็ ไม่ค่อยได้เล่นด้วยนะก็และอีกอย่างมันเป็นฮีโร่ที่เล่นยากนะ เอามา1-1ลองหัดเล่นนะเผื่อแบบว่า เอาไปเล่นกับคนอื่นมันก็ แพ้มาก็อับอายขายหน้านะก็เลยลองเอามา1-1กับมันประจำนะ เอาอีกละแหลกอีกแล้วนะก็แพ้ประจำนะฮะ เนี่ย มันเป็นอะไรเนี่ย ก็อาการนี้ก็ อาการหัวร้อนนะ แหลกๆแบบนี้อ้าวแน่มีเข้าข้างหลังนะ แม่งตีไม่เข้าด้วยนะแล้วก็ตีแรงมากนะสำหรับเขานะ เนี่ยตามแน่นอนนะ <laughs> สเต็ปเขานะครับ สดนะ
Killing spree.
อ้าว อุตส่าห์วิ่งถึงบ่อนะยังจะตายอีกนะ มัน วันนี้แบบ อินเทอร์เน็ตไม่ค่อยจะเป็นใจนะ โอเคนะสู้ไม่ไหวเลยนะ เอายังไงดีนะก็1-4ไปแล้วนะ โหดมากนะสำหรับ คุณดิวนะ โอเคเดี๋ยวเอาคีปออกไปก่อนนะ ไอ้นี่ก็ตอดไม่หยุดนะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันกับเขาเลยนะสำหรับไอเทมนะ ก็ออกเป็นการเวทบ้างแล้วกันนะ แรงมากๆนะสำหรับ ไอเทมของคุณดิวนะ โดนไปดอกในเลือดเกือบครึ่งนะ ตีไม่เข้าเลยนะก็ ยับอย่างเดียวนะถ้าสถานการณ์แบบนี้นะ เดี๋ยวค่อยดูตามนะ แบบว่ารู้สเต็ปหมอนะ หมอสดตลอดแล้วผมก็ตายตลอดนะ โหแม่งห่างเลยนะสกอร์1-5แล้วนะหมดทางสู้นะ แม่ง จะไม่ให้ออกจากบ้านนะมัน ออกมาแม่งไล่คิวอย่างเดียวนะโหดจริงว่ะ เอาดีแหลกอีก โอเคนะ เอาให้ถึงที่สุดนะเผื่อจะ คิวได้บ้างสักตัวสองตัวนะเอา เนี่ยคอยดูนะแมงตามแน่นอนนะสำหรับ สายนี้นะ
Shut down.
มันต่อให้นะ โอเคนะครับก็ ออกเป็น หมวกแล้วกันหมวก มันก็จะเพิ่มการโจมตีทางเวทมนต์ด้วยนะแล้วก็ป้องกันเวทมนต์ด้วยนะครับ ก็ อัพอันติผิดไป2ดอกแล้วนะสำหรับช็อตนี้นะ ไม่น่าจะไปอัพนะไม่รู้ว่าอัพไปทำไมนะแบบว่ามันเคยกดไงเราเล่นแบบมันเคยตัวนะ พออันติมาอัพเฉยนะทั้งที่ไม่ได้ใช้นะ โอเคยับหมดแล้วนะสำหรับบ้านนะ แน่หัวร้อนสินะ มันเริ่มคุยใหญ่นะสำหรับคุณดิวนะอย่าให้มันได้คุยนะ แต่วันไหนไม่ได้สูบมานี่นะเรียกยังไม่อยากจะตอบนะ ไม่พิมพ์กับใครก็มีนะ วันไหนยิ่งดูดเยอะนะยิ่งคุยเยอะนะ โอ้โหแม่ง มึงจะเอากูยันบ้านเลยเหรอ ถ้าจริงๆนะก็เขาจะชนะเขาก็ชนะได้ง่ายๆนะสำหรับตานี้ผมแพ้แน่นอนนะ ก็ต้องยอมรับในฝีมือนะว่าเรายังสู้ไม่ไหวนะ สกอร์ก็ปาไป2-5แล้วนะฮะ
The forest is my friend.
ห่างกันมากนะครับ ก็อยู่ที่ step การออกของนะฮะว่า ใครออกของกันใครได้ดีกว่ากันนะฮะสำหรับผมก็ยังแพ้ step ของเขาแน่นอนนะ ดู เกือบอีกแล้วไหมล่ะนะฮะ คีปก็จะตีบ้านนะ ไอดิวก็จะตีผมนะฮะ โอเคนะฮะ มันก็ยังจะหลอยบ้านกูอยู่อีกนะฮะ
The enemy has fallen.
เอา ขอบ้าง โอเคนะก็ สู้สักนิดนะฮะ เผื่อป้อมหน้าบ้านมันจะแตกนะฮะ ยังไม่ได้ไปสัมผัสป้อมหน้ามันเลยนะโอ้โหแม่ง กะว่ามันจะไม่ให้กูเดินออกจากบ้านเลยนะ โอเค ก็ มาวันนี้สาระอะไรไม่มีเลยนะก็มา เล่น จะเอาคิวอย่างเดียวนะ แต่ก็คิวไม่ได้เลยนะ ตอนนี้ก็เริ่มจะตีแรงขึ้นมานิดนึงนะได้ไอเทมมา1ชิ้นนะเป็นจอเกาะทางเวทนะครับ โอเคมาแล้วนะฮะ อ้าว แหลกหรือเปล่านะ ไม่แรงมากนะดูจากการปล่อย skill นะ ดูยิงอีกดอกหนึ่งถ้าไม่บิงนี่ตายแน่นอนนะ
My spirit is one with nature.
โอเคครับก็ เอา สู้ๆไปก่อนนะฮะตึงๆไปก่อนนะครับ แต่จะให้ไปยืนบวกจริงๆก็ตอนนี้ก็คงไม่ไหวนะฮะไอเทมห่างกันแล้วนะฮะ สู้ไม่ได้นะครับ เขาเป็นคนที่ออกไอเทมได้ดีมากนะสำหรับ ก็เขาเล่นมานานนะฮะแล้วก็ step ดีนะฮะ อีกอย่างหนึ่งคือดีดด้วยนะ ยิ่งทำให้เล่นเก่งไปใหญ่นะ ก็แน่นอนนะก็เราก็อ่อนแอเราก็ต้องแพ้ไปนะฮะตามระเบียบนะครับ เอาเป็นกันเวทอีกหนึ่งชิ้นนะฮะ เป็นหมวกกันเวทนะครับ ก็จะเลือกเป็นที่มันมี ลด cooldown ด้วยนะก็ทำให้เราใช้ skill ได้เร็วขึ้นนะฮะฟื้นฟู mana นะฮะ แล้วก็ป้องกันเวทแล้วก็เพิ่มเวทมนต์นะครับ ดูดิ เราก็ตีเขาไม่เข้าเลยนะฮะ เขาก็จะตีเราให้ตายอย่างเดียวนะโหดร้ายมากนะ บ้านแตกแล้วนะครับ โหแม่ง ยับแน่นอนนะ เอา ไปไหน อย่างนี้แน่เอา
Our ally has fallen.
<laughs> เกือบจะได้นะเกือบจะดีใจนะ มาตายตอนจบนะ แม่ง ป้อมแตกแน่นอนนะแพ้แน่นอนนะสำหรับตอนนี้นะก็ต้องยอมรับแล้วนะฮะฝีมือ ไม่ถึงเขาจริงๆนะ เอาเขาไม่อยู่จริงๆนะสำหรับคนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ เลือดใกล้จะหมดนะ เลือดป้อมผมนะ ก็ มันจะจบเลยหรือเปล่านะมีเหลือไว้นะฮะ ให้เจ็บใจเล่นนิดๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเคลียร์คลิปก่อนนะครับ จะกดยอมเลยก็จะ ง่ายไปนะฮะ ให้คลิปมาตีป้อมเราแตกดีกว่านะก็ จะได้ไม่เสียศักดิ์ศรีลูกผู้ชายนะกดยอมไปมันจะ ดูไม่ดีนะฮะ ก็เล่นเกมก็อย่าเครียดนะก็มีแพ้มีชนะนะวันนี้สู้ไม่ได้วันหน้าเราก็อาจจะสู้ได้นะ ก็มัน สกอร์ปาไปละ3-6แล้วนะก็ครึ่งต่อครึ่งนะ เราสู้ไม่ไหวเราก็ต้องยอมรับนะเราก็มาดูเอาไปฝึกพัฒนาตัวเองนะฮะแต่ตอนนี้แหลกมากนะฮะ มายืนนิ่งอยู่ข้างหน้าเขานะจะตีก็ไม่ตีนะครับ ก็มาดูการวิธีการเล่นนะของคนที่เก่งกว่านะฮะ แล้วก็ดูวิธีออกของนะว่าเขาออกยังไงนะแล้วก็ไปพัฒนาตัวเองนะครับ โอเคนะครับป้อมแตก เอาแหลกอีก โอ้เซิร์ฟตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะฮะแหลกมากนะครับ โอเค
Nice.
Greatest gift from the nature.
เลือดป้อมเซ็กซี่เหลือเกินนะฮะ บอกแล้วนะฮะอย่าให้ดูดนะฮะ ยิ่งดูดยิ่งพิมพ์เยอะนะฮะ แบตเตอรี่ก็จะหมดนะฮะ โอเคนะฮะออก
The forest is my friend.
ของดีหรือเปล่านะไม่น่าจะออกนะเลือดป้อมนี่แทบจะ มองไม่เห็นแล้วนะมันก็ยังจะเลี้ยงไว้นะไม่รู้ว่ามันเลี้ยงไว้ทำอะไรนะ ต้องดูไอเทมของเขานะว่าเขาออก อะไรนะเราตีเขาไม่เข้าเลยนะสำหรับตอนนี้นะครับ เขาก็มีออกกันวงกันเวทสไตล์ของเขานะฮะ ก็จะให้ดีนะระหว่างเล่นก็กดดูไอเทมของ เขานะของศัตรูนะฮะ เราจะได้รู้ว่าเขา เลเวลเท่านี้นะฮะ ออกของเท่านี้นะฮะก็สามารถนำไปฝึกนะฮะไปออกของ หัดออกของนะฮะให้ มันดีขึ้นนะฮะปรับปรุงการเล่นนะสเต็ปการปล่อย skill นะฮะ ก็คนเราก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆนะฮะก็ต้องมาหัดเล่นกับคนที่เก่งกว่านะครับ เราจะได้เรียนรู้นะจากเขานะฮะไม่ใช่ว่าแพ้แล้วก็ จะหัวร้อนอย่างเดียวนะเราต้องเห็นไหม ดูมันจะฆ่ามันก็ไม่ฆ่านะเหมือนว่า เลี้ยงไว้ให้กูช้ำใจนะฮะ โอเคนะ มันวิ่งเข้ามาตีทีเดียวมันก็แตกนะฮะมันก็ยังจะ เลี้ยงไว้ดูเล่นนะฮะ เดี๋ยวแบตก็จะหมดก่อนนะมันจะ ดู มันจะฆ่ามันก็ฆ่าได้นะฮะแต่มันก็
Our ally has fallen.
ไม่อยากจะทำนะต้องใส่ว่าสงสารนะก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับวันนี้ก็แพ้ไปตามระเบียบนะ ก็สเต็ปนะก็ยังสู้ไม่ไหวนะแล้วก็การออกของก็ ยังสู้เขาไม่ได้นะฮะดู วิธีการออกของของเขานะก็ จะคนละชั้นเชิงเลยกันเลยนะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไว้เพียงเท่านี้นะฮะ สวัสดีครับ